EP ที่ 100 แล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่งพอดแคสต์สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับ คุณอยู่กับผม ต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็น EP ที่ 100 แล้วครับ ที่เรามาเจอกันนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ ทำมา 3 เดือนกว่า ตอนนี้stat ที่ผมประทับใจมากๆก็คือใน SoundCloud มีคนเข้ามาฟังเกือบ 600,000 ครั้งแล้วนะครับ ใน Podcast Spotify มีผู้ติดตามมากกว่า 10,000 คนนะฮะ มีตั้งแต่น้องม.ปลายนะครับ อายุ 15-16 นะครับ จนถึงผู้บริหารระดับสูงนะครับ พี่ๆที่รู้จักกันที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็มาฟังแปดบรรทัดครึ่ง Podcast นะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสผมนะครับในการแชร์ความรู้ต่างๆ แล้วก็ฟังกันก็ยินดีรับคำติชมนะฮะ มีพี่ๆหลายๆท่านบอกว่าอยากจะฟังเคส แบบผมเนี่ยต้องเนี่ยทำแต่เคสต่างประเทศนะครับ ก็จริงๆหนังสือที่อ่านก็เป็นหนังสือภาษาอังกฤษซะเยอะนะฮะ แต่จริงๆอยากจะเล่าเคสเมืองไทยให้ฟังด้วยนะครับ แต่บังเอิญว่าข้อมูลก็จะมีไม่เยอะมากนะครับ ต้องเรียนตามตรง เพราะฉะนั้นพี่ๆบริษัทต่างๆนะครับ ถ้าสนใจอยากจะเอาเรื่อง innovation ขององค์กรตัวเองมาเล่า มาฝากเล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทาง Facebook แปดบรรทัดครึ่งก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะลอง curate เอามาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ให้คนเป็นเหมือนสาระ ดีๆ ให้กับคนทั่วไปนะครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะฮะ โอเค วันนี้จะมาเล่าต่อนะครับ ถึงหนังสือ Loonshot นะครับ ที่เคยเล่าให้ฟังไปเมื่อ 2-3 ครั้งที่แล้วนะฮะ ที่เป็นหนังสือที่ รางวัลนักเขียนคนที่ได้รางวัล Nobel Prize เนี่ยชื่นชอบหลายๆคนนะฮะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างนวัตกรรมนะครับ ในแง่มุมต่างๆ วันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องหนึ่งซึ่งค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เป็นเรื่องของว่าเอ้ยของใหม่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็จริงๆแล้วทุกท่านน่าจะรู้จัก Steve Jobs นะฮะ ผมเล่าเรื่อง Steve Jobs ไปเมื่อหลายๆ ครั้งก่อน Steve Jobs เนี่ยจริงๆก็เป็นคนที่เก่งอะเนาะนะครับ แล้วก็สิ่งแรกๆจริงๆที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ย เรียกในเครื่อง Macintosh เนี่ย เราเรียกมันว่า graphical interface นะครับ ซึ่งก็คือการใช้เมาส์ในการเลื่อนคลิกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่ง Steve Jobs เนี่ยพูดหลายที่มากนะครับว่า Windows เนี่ยที่โด่งดังเนี่ยไอ้ Windows ของ Microsoft เนี่ยคือการขโมยไอเดียของ Steve Jobs ไปเขาจะว่า Bill Gates เรื่องนี้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วคือ Steve Jobs เนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้คิดอันนี้นะฮะ จริงๆคนที่คิดเรื่องนี้คือจากหนังสือนะฮะ คนที่คิดอันนี้จริงๆ คือชื่อว่าเจฟรัสกินนะฮะเจฟแคสกินหรือรัสกินเนี่ยนะครับ ปี 1967 เนี่ยเจฟแฮสกินเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็น research นะฮะ PhD นะครับ เขามาจาก เป็นคนที่ทำงานอยู่ใน Apple นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเคยทำงานอยู่ที่เป็นสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งโด่งดังมาก ซึ่งเดี๋ยวจะมีเวลาจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สถานที่นี้มีชื่อว่า Xerox Park นะฮะ ซึ่ง Xerox ก็เหมือนเป็นศูนย์การวิจัยของบริษัท Xerox นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยบริษัท Xerox นี้ต้องบอกว่า innovative มากๆนะครับ ไม่ต่างจากบริษัท Polaroid เลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพราะ 2 บริษัทนี้เจ๊งไปแล้ว ยังไม่เจ๊งเอาใหม่ แต่ว่า Xerox เนี่ยก็โดน Fuji ซื้อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วต้องบอกเลยฮะว่า Xerox เนี่ยเป็นบริษัทที่มีความ innovative มากนะครับ ก็มีเรื่อง research เรื่องนี้ฮะเขาเรียก graphical interface ในการใช้เมาส์อะไรอย่างเงี้ย ทำมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็คนที่ชื่อเจฟ คลาสกินเนี่ยก็เข้าไปทำงานในบริษัท Apple นะครับ แล้วก็ เสนอไอเดียนี้ให้กับ Steve Jobs แต่เชื่อไหมฮะว่า Steve Jobs เนี่ยไม่เอานะฮะตอนที่เราแรกนะครับคือบอกเฮ้ยมันจะไป work ได้ยังไงฮะ Steve Jobs ไม่เอานะฮะ แต่ว่าเจฟ คลาสกินเนี่ยคือชอบเรื่องนี้มากเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนโลกก็เลยพา Steve Jobs เนี่ยไปดูงานนะครับที่ Xerox Park นะพาให้เห็นนู่นนี่นั่นจนพอ Steve Jobs เห็นจริงๆอ่ะ ก็เลยเชื่อนะครับว่าเออเจ๋งดีนะก็เลยทำออกมาปุ๊บ ก็ตามสไตล์ Steve Jobs นะฮะเขาก็ไม่ค่อยได้ให้เครดิตคนรอบข้างเท่าไหร่นะฮะก็บอกว่าตัวเองเป็นคนทำอะไรเงี้ยเพราะงั้นไอเดียใหม่ๆ อย่างแม้แต่ตัว graphical user interface เนี่ยตอนเริ่มเนี่ย ก็เกือบจะโดน kill ไปแล้วนะฮะโดน Steve Jobs นะครับแต่ว่าพอไปเห็นปุ๊บ Steve Jobs ก็ชอบนะเพราะฉะนั้นไอเดียหลาย ๆ อย่างอธิบายไม่ได้นะครับ อย่างที่เราเคยคุยกันตามสไตล์แบบ design thinking อะเนาะโชว์ prototype ดีกว่านะครับโชว์ให้คนเห็นจะ convince ง่ายกว่านะครับ ซึ่งก็ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย Loonshot เนี่ยก็พูดเกี่ยวกับบริษัทบริษัทหนึ่งชื่อบริษัท Pixar นะครับบริษัท Pixar เนี่ยจริง ๆ แล้วก็เป็นบริษัทที่ Steve Jobs เนี่ยไปซื้อหุ้นไว้นะครับ แล้วก็ขายหุ้นตัวเองออกไปนะครับ น่าสนใจคือบริษัท Pixar เนี่ยจริงๆมีที่มาจาก เป็นแผนกเงินใน Lucasfilm นะฮะ Lucasfilm คือก็จะชื่อคุ้นๆนะจอร์จลูคัสก็คือคนที่ทำ Star Wars นั่นเองนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ย จอร์จลูคัสเนี่ยต้องการเงินนะฮะเพราะว่าเขามีปัญหาหย่าร้างอะไรกับภรรยามีฟ้องร้องกัน ก็เลยอยากจะขายไอ้แผนกนี้ออกไปนะครับ Steve Jobs เนี่ยก็เลยมาซื้อนะซื้อด้วยราคา 5 ล้านเหรียญนะ ให้ข้อมูลเลยนะครับ ก็ Steve Jobs เนี่ยจริงๆ ถือไว้ประมาณเกือบ 10 ปี แล้วก็ขายออกไป IPO ออกไปนะฮะ ได้เงินกลับมาซื้อมา 5 ล้านเหรียญนะครับ แต่ value ของหุ้นตอน IPO เนี่ย คือ 1.5 พันล้านเหรียญนะครับ นี่คือ value ที่ได้นะครับ Steve Jobs ถือหุ้น 80%ใน Pixar ตอนนั้น ก็ได้รับก็คือถือว่ารวยเลยรวยจาก Pixar เลยนะฮะอันนี้คือ Steve Jobs นะฮะ แต่ที่น่าสนใจคือคนที่ run ตัว Pixar จริงๆ ไม่ใช่ Steve Jobs ครับ มีคนคนหนึ่งชื่อว่า Ed Catmull นะฮะ Ed Catmull เนี่ยจริงๆ เขียนหนังสือชื่อ Creativity Inc. นะฮะ Creativity Inc. เนี่ยแนะนำนะครับ ใครที่สนใจเรื่องนวัตกรรม ให้ไปอ่านเลยนะฮะเป็นหนังสือที่ผมคิดว่าติด top เลยนะครับสำหรับเรื่องการสร้างนวัตกรรม เพราะว่า Pixar เนี่ยเป็นบริษัทที่เปลี่ยนโลกนะครับ เรื่องของแอนิเมชันคอมพิวเตอร์แอนิเมชันที่เอามาทำเป็นหนังทั้งเรื่องเนี่ย Pixar คือคนที่ทำประสบความสำเร็จที่สุดนะฮะเริ่มต้นจาก Toy Story นะครับ แล้วก็เรื่อง A Bug's Life นะครับเรื่องเหล่านี้คือ Pixar เป็นคนทำนะฮะ แล้วก็เช่นเดียวกันครับเขาบอกว่าไอ้หนังพวกนี้ตอนที่เขาเริ่มทำไอ้คอมพิวเตอร์กราฟิก การ์ตูนเนี่ย ตอนเริ่มนี่ไม่มีใครเชื่อเลยนะครับว่ามันจะทำได้ครับ แล้วก็เรื่องของการทำหนังเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเขาบอกว่ามันจะดูไร้สาระเวลาพูดอะไรของใหม่ๆเนี่ยมันจะดูไร้สาระมากซึ่งในองค์กรของ Pixar เนี่ยปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับเขาเลยมีวิธีการทำงานที่เขาเรียกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญของผู้นำในการทำงานนวัตกรรมเนี่ย ต้องทำสองอย่างอย่างแรกเขาเรียกว่า keep your ugly baby ฮะ ugly baby เรียกว่าไงดี เด็กทารกที่หน้าตาน่าเกลียดนะครับจริงๆมันก็น่าสนใจเพราะว่าเด็กทารกจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูนะถ้าตอนเพิ่งเกิดออกมาจริงๆก็หน้าตาน่าเกลียดนิดหนึ่งครับมันจะตัวผอมๆเหี่ยวๆหน่อยนะฮะ แต่ว่าพอโตมาสักพักมันจะน่ารักนะครับแต่ช่วงที่มันตัวเหี่ยวๆนั่นแหละครับที่เราต้องเลี้ยงดูมันให้ดีนะครับแล้วก็เขาบอก keep your ugly baby นะครับปล่อยให้ไอเดีย ugly baby เนี่ยก็เปรียบเสมือนไอเดียใหม่ๆนะครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยมันก็จะดูไร้สาระดูไม่ make sense นะให้คุณปล่อยมันไว้แป๊บหนึ่งนะครับให้ keep your ugly baby แล้ว keep the beast away นะ keep the beast ก็คือพวกคนที่ชอบวิเคราะห์วิจารณ์ช่างวิจารณ์เนี่ยให้เอาไปไกลๆเลยนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเป็นช่วงที่ไอเดียเหล่านี้มันจะโดนฆ่าได้ง่ายมากนะครับเพราะงั้น ไอเดียการ keep your ugly baby เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ Pixar เชื่อเหลือเกินนะครับ ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นอุตสาหกรรมที่มี innovation เกิดขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ของใหม่ๆเนี่ย จะ fail ค่อนข้างเยอะนะฮะหนังอุตสาหกรรมหนังเนี่ย ของ fail เยอะกว่าของสำเร็จอยู่แล้วนะครับ เคยมีคนบอกนะฮะว่าถ้าเกิดคุณเกลียดเพื่อนคนไหนให้ชวนไปทำหนังนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้าง fail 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 เยอะกว่านะครับทีนี้ ถ้าเกิดผมถามคุณว่าเนี่ย มีพล็อตหนังหนึ่งนะครับคือเป็น คนพระเอกหล่อๆหน้าตาหล่อเหลานะฮะแล้วก็ ถือปืนนะครับเป็นเหมือนสายลับที่แบบสำอางมากๆนะครับ ต่อสู้กับผู้ร้ายอย่างเงี้ย คุณจะชอบคุณจะนึกถึงหนังเรื่องอะไรครับ แน่นอนฮะเราพูดถึงพระเอกสำอางเป็นสายลับเนี่ยก็จะนึกถึงเจมส์บอนด์ครับเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จมากนะครับในโลกนะฮะเรารู้อยู่แล้วนะครับมีพระเอกหลายๆคน แต่เชื่อไหมครับว่าเจมส์บอนด์เนี่ย ตอนเริ่มเนี่ยขายพล็อตหนังเนี่ยไม่มีใครเอาเลยนะฮะในฮอลลีวูด เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย เวลาพูดถึงหนังแอคชั่นเนี่ยต้องนึกถึงแลมโบ้นะฮะนึกถึง Die Hard นะฮะคือพระเอกกล้ามโตๆนะฮะเหงื่อหน่อยนะฮะฝรั่งฝรั่งโหดๆหน่อย พอเป็นแนวแบบอังกฤษอังกฤษเนี่ยแบบเจมส์บอนด์เนี่ย คนไม่ buy นะครับเจมส์บอนด์เนี่ยยุคแรกเนี่ย เขาเอาพระเอกคนหนึ่งนะครับชื่อว่าชอนคอนเนอรี่นะครับตอนนั้นชอนคอนเนอรี่เนี่ยไม่ดังนะฮะแล้วชอนคอนเนอรี่เนี่ยจริงๆแล้วอาชีพเก่าเขาคืออาชีพขนนมขับรถขนนมนมสดไปขาย ก็เนี่ยมีพระเอกคนหนึ่งซึ่งไม่ได้ดังมากต้องมารับบทนะฮะ เจ้าเชื่อไหมครับตอนแรกหนังเจมส์บอนด์ทำออกมาเนี่ยฉายในเมืองไม่ได้ครับคือไม่มีใครให้ฉายในเมืองต้องไปฉายที่เท็กซัสฮะโอคลาโฮมาอะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าลิงก์กับหน้าพระเอกครับเพราะพระเอกตอนนั้นก็คือหล่อๆแหละแต่ว่าเป็นแนวคันทรีหน่อย อย่างเงี้ยเป็นต้นคือเหมือนกับโดนผลักไสไล่ส่งมากครับหนังเจมส์บอนด์ แต่ว่าพอมันดังขึ้นมาปุ๊บ ก็กลายก็ดังเงี้ยดังทั่วโลกครับเพราะฉะนั้นของใหม่ๆตอนแรกเนี่ย มันยากมากที่คนจะนึกถึงว่ามันจะสำเร็จไม่สำเร็จนะครับไอการที่มาวิเคราะห์ของโดยที่ยังไม่รู้มันสำเร็จไม่สำเร็จแล้วมาทำกันเป็นตุเป็นตะเนี่ย ก็เป็นการ confirm หลายๆครั้งที่เราคุยเรื่องนวัตกรรมนะครับมันค่อนข้างยากมากนะครับคุณต้องปล่อยให้ไอเดียดีๆมันเกิดขึ้นซะก่อนสักนิดนึงก่อนนะครับแล้วค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยก็เลยนำมาเล่าให้ฟังนะครับว่าของใหม่ๆเนี่ยจริงๆแล้วใช้ ค่อนข้างต้องให้เวลานะครับเพราะฉะนั้น keep your ugly baby นะครับอันนี้คือหลักการที่สำคัญนะฮะดูแลทารกที่หน้าตาน่าเกลียด โตขึ้นมาก็จะเป็นทารกที่เด็กที่น่ารักนะครับแล้วอาจจะกลับมาดูแลคุณได้นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับฉลองตอนที่100ครับผมฝากกด subscribe 8บรรทัดครึ่ง podcast แชร์ออกไปให้กับเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ8บรรทัดครึ่ง podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับสวัสดีครับ